สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภแล้วค่ะผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาถึง 14 มิถุนามาดูกันนะคะ ว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กันแบบจักรราศีโดยใช้แผ่นธรรมศิลป์ในการกำหนดตำแหน่งต่างๆ มาดามขออนุญาตชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดโดมิโนแทนคุณ โดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างขอให้โดมิโนบอกออกมาด้วยเถิด ชิ้นแรกนะคะได้ 86 ในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีพฤษภได้ 86 ตำแหน่งกัมมะตำแหน่งกระดุมพระการเงิน ได้ 25 ตำแหน่งต่อมาสหัชชะได้ 08 ตำแหน่งต่อมาพันธุ ได้ 28 <coughs> ตำแหน่งต่อมาปุตตะได้ 117 นะคะ อลินะคะ อลิได้ 76 ปัตตนิได้ 27 มรณะได้ 37 นะคะ สุภะได้ 98 กัมมะได้ 15 ลาภะได้ 21 วินาศได้ 47 นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภได้ 86 86 ในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพียงแต่ว่า มันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีต้องบอกแบบนี้นะสำหรับชาวราศีพฤษภเรื่องดีอาจจะมีชีวิตของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อาจจะได้รับข่าวดีอาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเงิน การเงินก็จะเป็นช่วงของการที่เปลี่ยนแปลงแหละ รับมือซ้ายจ่ายมือขวาอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณอาจจะหมดไปกับเรื่องความรัก ความรักในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นความรักของหนุ่มสาวนะ อาจจะหมดไปกับความรัก อาจจะหมดไปกับการดูแลอย่างเช่น รักครอบครัว รักลูกหลาน รัก พ่อแม่พี่น้อง บริวารนะคะ หรือแม้กระทั่งคนรักของคุณ คุณอาจจะหมดไปกับสิ่งนี้ได้ อาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยเกิดขึ้น หรืออาจจะหมดไปกับเรื่องการดูแล บางคนรักลูกหลาน ก็จะหมดกับอะไร ถ้าลูกหลานกำลังอยู่ในช่วงของวัยที่จะเริ่มเข้าเรียน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็เป็นเริ่มของการที่จะไม่ต้องไปติดต่อหาโรงเรียน หรือมีเกณฑ์ของการโยกย้ายโรงเรียนจะต้องย้ายที่เรียนใหม่ บางคนอาจจะจบป.6 ขึ้นม.1 บางคนจบม.3 ขึ้นม.4 หรือบางคนอาจจะจบม.6 กำลังเข้ามหาลัย เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงของการที่กำลังจะต้องใช้เงินก้อนกำลังที่จะต้อง เดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเรามาดูในตำแหน่งการเงินว่าถ้าเราจะต้องมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าเงินมันเก็บไม่อยู่อ่ะมันมีเรื่องร้อนที่จะต้องใช้เงิน แล้วตำแหน่งการเงินของเราจะเป็นอย่างไรได้25 25ช่างสอดคล้องกันเหลือเกิน <coughs> เขาบอกว่า <coughs> คุณเป็นคนเก่งนะ สามารถหาเงินเข้ามาได้หลายทิศหลายทางเลยทีเดียว แต่ว่ามันมีเรื่อง เก็บเงินไม่อยู่ มันมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยหมดไป บางคนหมดไปกับยวดยานพาหนะ ต้องบอกก่อน บางคนหมดไปกับหนี้สินระยะยาว อย่างเช่นการผ่อนบ้านผ่อนรถ แต่บางคนก็หมดไปกับการเดินทาง บางคนก็หมดไปกับการดูแลครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ในที่นี้ของชาวราศีพฤษภ ไม่ได้เดือดร้อนถึงขั้นเป็นหนี้เป็นสิน แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องการที่จะเก็บเงินเก็บไม่อยู่นะ มันมีเรื่องเสียเงินเสียทองออกไป แต่บางคนหมดไปกับการเดินทางนะคะ เดินทางที่เป็นเดินทางแบบไกลๆ อย่างเช่น ต่างประเทศต่างจังหวัดที่ไกลๆ อาจจะไปหลายวันอะไรอย่างเงี้ย จะหมดเงินหมดทองไปกับตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะในแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนบอกเอ้ยฉันไม่มีคู่ แล้วฉันก็เป็นลูกคนเดียวพ่อแม่พี่น้องก็มีแค่พ่อแม่หรือบางคนบอกว่าเออพ่อแม่ก็ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นคุณอาจจะหมดไปกับการเดินทาง หมดไปกับการที่เรียกว่าอาจจะผ่อนบ้าน อาจจะผ่อนรถ หมดไปกับหนี้สินระยะยาวได้ด้วยเช่นกันนะคะตำแหน่งต่อมา <coughs> ตำแหน่งสหัชชะนะคะ สหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้องได้08เขาบอกว่า08ในที่เนี้ย มันเป็นช่วงของการที่เรียกว่าอย่ารักพวกพ้องมากเกินไปนะ อย่าไว้วางใจเพื่อนฝูงพี่น้องมากเกินไปนะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนร่วมหุ้นอะไรก็ตาม ไม่โอเคเท่าไหร่นัก เพราะว่าถ้าคุณรักพวกพ้อง พวกพ้องก็อาจที่จะทำให้คุณเดือดร้อนได้ ในที่นี้มันขึ้นอยู่กับว่าการรักพวกพ้องต้องรักพวกพ้องให้ถูกต้อง ถ้าพวกพ้องมาส่ง เราปกป้องด้วยการที่เราจะต้องเดือดร้อนไปด้วย สู้สนับสนุนอยู่ข้างหลังดีกว่าไหม นะคะอย่าให้ตัวเราเองต้องเข้าไปเดือดร้อนตรงนี้จะดีกว่า ดังนั้นนะชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภก็ต้องระมัดระวังว่าเพื่อนฝูงพี่น้องอาจที่จะทำเรื่องเดือดร้อนให้กับตัวเราได้แต่ถ้าบางคนเนี่ยไม่มีพี่น้องต้องเป็นพี่น้องคนที่ถัดจากเราลงไปนะแต่ถ้าไม่ได้หมายถึงพี่น้องก็ หมายถึงการเดินทางหรือการไปติดต่อธุรกิจต่างๆนะคะเขาบอกว่าการเดินทางอ่ะ ยวดยานพาหนะก็ต้องดูแลซะหน่อยถ้าใครใช้รถกลางเก่ากลางใหม่ต้องดูแลการเดินทางว่าบางทีมันอาจจะไปพบปัญหาในระหว่างการเดินทางได้ก่อนออกเดินทาง ไปเช็คเครื่องนะคะไปตรวจสภาพก่อนออกเดินทางอย่าไปตรวจที่อู่ซ่อมรถนะ ต้องบอกก่อนเลยว่า ประสบการณ์มีมาเยอะแล้วแล้วมาดามเคยใช้รถกลางเก่ากลางใหม่แล้วเราเข้าอู่ อู่มันเปลี่ยนเอาอะไหล่แท้เราออกแล้วเอาอะไหล่เทียมใส่ให้ แล้วเราไม่ได้อยู่เฝ้า มันก็จะกลายเป็นเหมือนเป็นมะเร็งอ่ะ เดี๋ยวต้องเข้าไปซ่อมอยู่ตลอดเวลามันเหมือนเป็นการถูกวางยาเพราะฉะนั้นน่ะ เสียเวลาสักนิดนึงเข้าศูนย์นะคะใครที่ใช้รถมือหนึ่งเลยเข้าศูนย์ดีที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นมือหนึ่งอยู่ที่เราเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราเข้าศูนย์ตลอดเราไม่ได้ไปเข้าอู่ อย่าไปเข้าอู่ซ่อมรถอู่ซ่อมรถเนี่ยบอกตรงเลยว่าคุณจะเสียเปรียบเขาอู่ต่อให้เป็นเพื่อนกันไว้วางใจกันญาติกันแท้ๆยังทำเลย เพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าอู่เป็นดีที่สุดนะคะ <coughs> ก่อนออกเดินทางขออภัยนะคะ ก่อนออกเดินทางไหว้แม่ย่านางรถซะหน่อยนะคะไหว้แม่ย่านางรถแล้วคุณจะเดินทางไปกลับด้วยความปลอดภัยนะคะไปถึงเป้าหมายไปติดต่องานใดๆก็จะประสบความสำเร็จได้ ตำแหน่งต่อมาพันธุได้82ได้82ในที่นี้เขาบอกว่า ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันมีเกณฑ์ของการละหองละแหงกันอยู่เรื่อยหรือความสัมพันธ์ในครอบครัวของชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภพี่น้องนะคะ พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องลูกหลาน คนในครอบครัว มักมองว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ จะวุ่นวายเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณต้องบอกเลยว่าจะวุ่นวายเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณโดยเฉพาะพี่น้องนะคะถ้าเป็นคนรักถ้าเป็นลูกหลานอันนี้มันอาจจะเป็นภาวะจำยอมที่เรายอมจ่ายแต่ถ้าเป็นพี่น้องคนในครอบครัวพี่น้องก็หมายถึงพี่น้องที่ คานตามกันมาหรือลูกพี่ลูกน้องก็ได้อาจที่จะมาขอหยิบขอยืมแล้วจะไม่ได้คืนนะต้องบอกก่อนแล้วจะไม่ได้คืนนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ มันขึ้นอยู่กับ ชาวราศีพฤษภเองว่าคุณน่ะจะใจดีมากน้อยแค่ไหนหรือ เคยโดนมาบ่อยแล้วก็อาจที่จะปฏิเสธได้นะคะ ตำแหน่งต่อมาปุตตะ โครงการใหม่ๆ หรือโอกาสดีๆที่จะเข้ามาสำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภได้71 71ในที่นี้เขาบอกว่าโครงการใหม่ๆจะมีเข้ามาไหม มันมีเข้ามาเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นโครงการที่คุณอาจที่จะได้รับการติดต่อหรือได้รับมอบหมายมานานแล้วแล้วถูกเลื่อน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 มาเรื่อยๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยจะเป็นจังหวะที่ดีของคุณที่จะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นโครงการใหม่ๆนี้นะคะเพียงแต่ว่าเราต้องมีความกระตือรือร้นสักนิดหนึ่งนะถ้าเราขาดความกระตือรือร้นนะเดี๋ยวคนอื่นคว้าไปนะคะทำอะไรก็ตามมันเหมือนมีคู่แข่งต้องบอกก่อนเลยนะทำอะไรก็ตามเหมือนมีคู่แข่งเพราะฉะนั้นน่ะการที่เรามีความกระตือรือร้นการที่เราพิสูจน์ตัวเราเองว่าเรามีไฟนะเราขยันนะเรามีความกระตือรือร้นนะคุณจะได้สิ่งนั้นแต่ถ้าคุณทำอะไรแบบเรื่อยๆเฉยๆบอกได้เลยว่าคนอื่นคว้าไปกินแน่นอน ในที่นี้ <coughs> ถ้ามามองถึงเรื่องความรักความรักสำหรับคนโสดเขาบอกว่าจะพบรักกับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปหรือชาวต่างชาติก็ได้อาจจะพบรักกันในสายงานนะคะคุณอาจจะเป็นคนบ้างานบางคนอาจจะบ้างานจนถึงขั้นไม่สนใจเรื่องความรักก็อาจจะ ไม่มีความรักแต่เดือนนี้มันเดือนแห่งความรักมันก็จะมีคนเข้ามาแหละเพียงแต่ว่าคุณจะสนใจเรื่องงานหรือคุณจะโฟกัสเรื่องความรักถ้าคุณโฟกัสเรื่องความรักคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาแต่เข้ามากันในสายงานอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับกันเท่าไหร่นักต่างคนต่างก็บ้างานด้วยกันทั้งคู่นะคะตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดนะคะการขัดแย้งต่างๆหรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรจะมีเกิดขึ้นไหมสำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนะคะได้76 76ในที่นี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่ามีอุปสรรคติดขัดมีการขัดแย้งมีเจ้ากรรมนายเวรแน่ๆสำหรับชาว ราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในเรื่องการทำงานต่างๆมีคนเกลียดมีคนคอยกลั่นแกล้งนะคะมีคนคอยยุแย่ ทำให้เรามีความรู้สึกอึดอัดใจนะคะ มันเหมือนกับว่า อึดอัดใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ต้องบอกแบบนี้เลยว่าเป็นการอึดอัดใจแต่ทำอะไรไม่ได้มันเหมือนหวานอมขมกลืน ต้องทนทนไปอย่าพูดจาประชดประชันนะอย่าพูดจาเหน็บแนมนะอย่าพูดแบบอะไรที่มันประชดเนี่ย ละไปเลย เลิกไปเลย ตัดใจไปก่อนเลยว่าอย่าไปประชด นิ่งๆไว้เป็นดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นจังหวะชีวิตของชาวราศีพฤษภเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองเดี๋ยวมันก็จะข้ามผ่านไปนะคะโดยเฉพาะอุปสรรคติดขัดเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศนะคะหรืออาจที่จะได้รับการมอบหมายที่จะเดินทางไปต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์คุณอาจจะชวดคุณอาจจะอดคุณอาจจะไม่ได้นะคะหรือ เป็นช่วงของการที่เรียกว่า มันมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามาคุณอาจที่จะแห้วไปก็ได้ยังไม่ได้ก็ได้หรืออาจที่จะต้องมีคนคอยขัดขวางเพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่ดีที่สุดให้นิ่งๆ อย่าไปโต้ตอบ แล้วโอกาสดีๆของคุณก็ยังคงอยู่กับคุณ เพราะยังมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่นะ เพียงแต่ว่า อาจที่จะต้องสงบปาก สงบคำ ทำใจให้เย็นๆเข้าไว้ ทำตัวให้นิ่งๆเข้าไว้ เป็นดีที่สุด เมื่องั้นคนที่เขาช่วยเขาจะไม่ช่วยอะไรคุณ เพราะว่ามันจะเป็นการที่ว่าเดือดร้อนไปด้วยนะคะ ตำแหน่งต่อมา <coughs> ตำแหน่งต่อมาปัตตานีอ๋อเดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะสำหรับตำแหน่งอลิอลิต้องบอกก่อนนะคะว่า ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เราทำอะไรก็ตามอย่าประชดประชันใครเป็นดีที่สุดแล้วคำพูดเนี่ยต้องระวังให้มากเลยนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะพูดให้ตัวเองไม่ว่าจะพูดดียังไงคนก็จะฟังเป็นร้ายนะต้องบอกก่อนเพราะฉะนั้นนะ พูดน้อยๆคิดเยอะๆเป็นดีที่สุดแล้วก็อยู่นิ่งๆเป็นดีที่สุดนะคะตำแหน่งต่อมาปัตตนิได้27 27ถ้ามามองถึงความรักสำหรับคนมีคู่ความรักสำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันหรืออาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอารมณ์แปรปรวนใส่กันนะคะหงุดหงิดง่ายหรืออาจจะพูดจาประชดประชันหรืออาจจะมีปัญหากันแต่ไม่ถึงขั้นเลิกลากันนะคะแต่บางคนก็อาจที่จะมีปัญหาถึงขั้นที่เรียกว่าแยกย้ายอยู่กันคนละบ้านหรือมีเกณฑ์ของการที่น้อยอกน้อยใจอีกฝ่ายหนึ่ง ย้ายกลับไปอยู่กับครอบครัวตัวเองก่อน อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอยู่ห่างกันสักพักหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภต้องควบคุมอารมณ์ให้มากๆอย่าอารมณ์แปรปรวนง่ายอย่าหงุดหงิดง่ายนะคะ มัน ถ้ามามองถึงตำแหน่งของ เจ้านายหัวหน้างานคนที่สนับสนุนเราคนที่ผลักดันเราในช่วงนี้ได้27เขาบอกว่าเจ้านายหัวหน้างานอาจจะเป็นช่วงของการอารมณ์แปรปรวนคาดหวังอะไรกับเขามากนักไม่ได้นะคะ ดังนั้นน่ะ ให้อยู่อย่างที่มาดามพูดแหละอยู่นิ่งๆไว้เป็นดีที่สุดมันเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าอาจจะมี ศัตรูนะคะศัตรูเปิดเผยเพราะฉะนั้นศัตรูเปิดเผยเนี่ยคุณต้องรู้อยู่แล้วคำว่าเปิดเผยคุณรู้ตัวอยู่แล้วคนนี้แสดงตัวให้รู้เลยฉันคือศัตรูของเธอนะ ดังนั้นนะศัตรูเปิดเผยจะคอยพูดยุแย่ ทำให้โอกาสที่จะก้าวหน้าของเราเนี่ยมันชะงักได้แต่ถ้าเขาจะทำอะไรเราได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าไม่โต้ตอบไม่โต้ตอบเป็นดีที่สุดเพราะโอกาสดีๆที่จะเข้ามามันจะพลาดมันจะหลุดมือไปได้นะคะมันจะเหมือนกับการที่เรียกว่าถูกยืดออกไปก่อนรอไปก่อนโอกาสที่จะได้แทนที่จะได้ในช่วงนี้กลับกลายเป็นไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะ ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภต้องใจเย็นๆนะคะหรือถ้าเกิดว่ามันมีช่วงจังหวะของมันยังไม่ใช่ดวงของเราเราไปดู ลัคนาถ้าเกิดคุณเกิดราศีพฤษภคุณไปดูลัคนาเสริมเข้าไปด้วยว่าคุณเกิดลัคนาอะไร แล้วลัคนาเนี่ยส่งเสริมคุณไหมถ้าลัคนาไม่ส่งเสริมลัคนาไปในทิศทางเดียวกันกับที่ราศีเป็นน่ะมันก็อาจจะเรียกว่าโอกาสที่คุณจะได้อาจจะถูกยืดไปก่อนนะแทนที่เหมือนจะได้ในช่วงนี้กลับกลายเป็นไม่ได้ก็ต้องทำใจมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตของเรานะคะตำแหน่งต่อมามรณะการพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาได้37เขาบอกว่าให้ระมัดระวังสุขภาพนะคะสุขภาพที่เกี่ยวกับโรคยืดเยื้อยาวนานอย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งมีเกณฑ์ผ่าเจาะเกิดขึ้นสำหรับบางคนนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบสมองระบบประสาทต่างๆในร่างกายบางคนอาจจะนอนไม่หลับมีความเครียดจะส่งผลทำให้คุณเป็นโรคผิวหนังแบบเรื้อรังรักษาไม่หายผิวหนัง เป็นภูมิแพ้เป็นพิษเป็นภูมิแพ้ผิวหนังเป็นอะไรนะแพ้ภูมิตัวเองแพ้ภูมิตัวเองก็อย่างโรคของพุ่มพวงนะคะเพราะฉะนั้นนะใครที่นอนไม่หลับกลางวันเป็นกลางคืนกลางคืนเป็นกลางวัน ก็ต้องปรับปรุงตัวเองพยายามนอนให้หลับ อย่าเล่นมือถือเตือนคนอื่นไม่ได้เตือนตัวเองเนี่ยตัวเองก็เป็นน่ะนะคะเพราะฉะนั้นน่ะอย่าเล่นมือถือ แสงของมือถือทำให้เรานอนไม่หลับ เนี่ยมาดามพรุ่งนี้มาดาม ออกอีเวนต์มาดามต้องนอนให้หลับนะคะดังนั้นน่ะสำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ ไปตรวจสุขภาพซะนะคะการจากลาไม่มีแต่ถ้าถามถึงเรื่องอุบัติเหตุ มีเกณฑ์เลือดตกยางออกนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะมีเกณฑ์เลือดตกยางออกแต่บางคนก็อาจจะเป็นแก้เคล็ดด้วยการไปฝังเข็ม <coughs> ไปฝังเข็ม หรือบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ผ่าเจาะเกิดขึ้นแต่ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ไปตรวจสุขภาพไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพเพื่อเป็นการแก้เคล็ดซะนะคะตำแหน่งต่อมาสุภะ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีได้98 98ในที่นี้เขาบอกว่า มีเกณฑ์ที่จะ มีโอกาสได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับ ชาวราศีพฤษภใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานราชการใครที่ อยู่ในองค์กรที่จะต้องได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆเขาบอกว่ามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จากการที่เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขามองว่าคุณคือพวกพ้องของเขา เขาจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้คุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงนี้มีความโดดเด่นอยู่ในตัวนะสำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภมีความโดดเด่นมีความที่เรียกว่ามีออร่าเกิดขึ้นดังนั้นน่ะ มาดามแนะนำนะคะว่าหมั่นสวดมนต์นะหมั่นสวดมนต์หมั่นนั่งสมาธิถวายผลบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดูแลเราอย่างเช่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพทุกองค์ที่ปกปักรักษาตัวคุณแล้วก็ ค่อยอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางที่คุณพักอาศัยอยู่เจ้าที่เจ้าทางที่คุณทำงานอยู่ณตรงนั้น ก็จะยิ่งผลักดันส่งเสริมคุณมากยิ่งขึ้น ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกธุรกิจส่วนตัวของคุณน่ะ ต้อง มีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลนะเพียงแต่คุณต้องมีความกระตือรือร้นนะทำอะไรที่มันเสมอต้นเสมอปลายอย่าขี้เกียจนะ ทำแล้วต้องทำให้มันต่อเนื่อง แล้วจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าไปถึงต่างประเทศได้นะคะหรือใครที่ทำอะไรที่แบบว่า เกี่ยวกับโลกออนไลน์ก็ยิ่งจะมีการที่เรียกว่าคนรู้จักมากยิ่งขึ้นแผ่ขยาย สาขาไปได้มากยิ่งขึ้นนะคะตำแหน่งต่อมากรรมะการงานได้ <coughs> 15 15ต้องบอกเลยนะว่าเป็นช่วงที่ดีของชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภที่เกี่ยวกับเรื่องงานงานที่อะไรงานที่คุณจะต้องทำแบบชนิดที่เรียกว่าเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายแล้วจะมีเขาเรียกว่ามีกัลยาณมิตรคอยให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณกัลยาณมิตรที่ว่าเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีเหนือคุณนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะแต่เขาอะผลักดันคุณตามขั้นตอนนะไม่ได้ผลักดันแบบก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นเขากำลังมองอยู่นะว่าคุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นคุณเป็นคนที่ทำอะไรแคล่วคล่องว่องไวเอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเขาจึงกำลังพยายามส่งเสริมสนับสนุนคุณต่อให้มีศัตรูที่คิดร้ายคิดไม่ดีคอยไปยุแย่แค่ไหนก็ตามแต่ถ้าคุณทำอะไรอย่างที่มาดามบอกช่วงนี้มีออร่าช่วงนี้ ต้องทำงานแบบเอาเป็นเอาตายเอาจริงเอาจังออร่าจะส่งเสริมให้คุณเนี่ยมีความโดดเด่นออร่าไม่ใช่ส่งเสริมให้คุณโดดเด่นอย่างเดียวแต่ความเอาจริงเอาจังในด้านหน้าการทำงานของคุณจะส่งผลทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่มองว่าเอ้ยผลักดันคนนี้ไม่ผิดหวังหรอกเพราะว่าคนนี้เขาขยันนะเขาเอาจริงเอาจังนะเพราะฉะนั้นน่ะความขยันความกระตือรือร้นของคุณจะทำให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาได้รับการช่วยเหลือผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจบารมีเหนือคุณแล้วก็จะผลักดันไม่ได้ก้าวกระโดดนะผลักดันหนึ่งนะผลักดันโดยเสน่หาสองผลักดันตามความสามารถตามความขยัน ตามอุปนิสัยใจคอของคุณถ้าคุณขี้เกียจเขาก็ผลักดันคุณได้แค่นิดเดียวแต่ถ้าคุณขยันแบบเสมอต้นเสมอปลายตลอดเวลาเห็นอุ้ยคนนี้มีความกระตือรือร้นตลอดเวลาคุณจะได้ผลักดันแบบชนิดโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะตำแหน่งต่อมาลาภะโชคลาภโชคลาภได้2-1เขาบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภแต่โชคลาภในที่นี้ต้องบอกนะว่าไม่ใช่โชคลาภเรื่องลาภลอยอย่างเดียวคุณอาจจะได้โชคลาภจากทางไกล หรือคุณอาจจะได้โชคลาภจากการทำงาน หรือคุณอาจจะได้โชคลาภโดยเสน่หา โดยเสน่หาในที่นี้อาจจะได้เกี่ยวกับเรื่องงาน คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณอาจที่จะได้อะไรที่แบบเข้ามาแบบฟลุกๆนะคะ คุณอาจที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ ได้ทำงานต่างประเทศ หรืออาจที่จะมีเกณฑ์ของการติดต่อธุรกิจกับชาวต่างชาติได้ หรืออาจที่จะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ก้าวหน้าก้าวไกลในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ แบบชนิดที่เรียกว่า <coughs> มีคนคอยปกป้องคุ้มครองคุณแล้วไม่มีใครทำอะไรคุณได้ แต่ถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยมีไหมมีนะคะ ควรซื้อเลขเบิ้ลเลขคู่เลขหาม จะเป็นเลขที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เลขที่สมพลกับตัวคุณนะคะ แต่ว่าบางคนบอกเอ้ยมีเลขในใจไม่เอาเลขเบิ้ลเลขคู่เลขหามได้ไหมก็สุดแล้วแต่แต่ละคนคุณมีเซนส์นะ คุณมีเซนส์ในเรื่องของการเรื่องโชคลาภเพราะฉะนั้น อาจจะมาจากเซนส์อาจจะมาจากลางสังหรณ์อาจจะมาจากความฝันของคุณก็ได้นะคะ แต่จะได้โชคลาภมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน อย่าอธิษฐานว่าเจ้าพระคุณขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าเราทำบุญแค่น้อยนิดน่ะ มันก็อาจจะไม่ถึงไปไม่ถึงก็ได้นะคะตำแหน่งต่อมาตำแหน่งสุดท้ายแล้ววินาศ ได้74 <coughs> ต้องบอกนิดนึงก่อนว่าสำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนะ ใครที่ ไปตกปากรับคำใครที่ไปติดสินบนอะไรไว้ไปแก้บนซะนะคะ อุปสรรคติดขัดต่างๆ จะได้ไม่เกิดขึ้น บางครั้งอุปสรรคติดขัดต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาจากแรงสินบน มาจากการที่เรียกว่าไปพูดไปขอไปอะไรไว้แล้วประสบความสำเร็จแล้วยังไม่ได้ไปแก้บนนะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ไปขออะไร แต่ว่าไปพูดรับปากไว้ว่าเอ้ยจะทำนู่นให้จะทำนี่ให้จะไหว้ครูให้จะทำอะไรให้แล้วไม่ได้ทำ ไปไหว้บอกกล่าวซะว่าสาเหตุที่ไม่ได้ทำ เป็นเพราะอะไร แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะ เข้าใจในสิ่งที่เรานั้นไม่ใช่ว่าให้ท่านเข้าใจเอาเองอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า ในตำแหน่งวินาศเนี่ย มาดูศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆมีนะคะ มีนะแต่ถามว่าทำอะไรได้ไหมทำได้ด้วยวาจานะคะคำพูดคำจาเขาว่าเขาเป็นศัตรูลับๆที่แบบ เหมือนกับเป็นเจ้ากรรมนายเวรเกาะติดคุณมาเลยทีเดียว จะคอยทำร้ายทำลายคุณด้วยคำพูดคำจาของเขาที่พูดไม่รู้จักจบจากสิ้นคอยแบบว่าถ้าคุณมีอะไรที่โดดเด่น คุณมีอะไรที่ดีขึ้นมา เขาจะแอบใส่ร้ายนะคะ แอบใส่ร้าย แอบยุยงส่งเสริมให้คนอื่นเกลียดคุณอยู่ลับหลังนะคะ แต่ถามว่าทำอะไรได้แบบถึงขั้นที่จะทำให้เราต้องหลุดออกจากตำแหน่งทำให้เราลำบากขนาดนั้นมันไม่ถึงขั้นนั้น แต่มันก็แค่เพียงเจ็บๆคันๆเท่านั้นเอง ถ้าถามถึงเรื่องคดีความเขาบอกว่าคดีความน่ะใครที่ไม่มีคดีความให้ระมัดระวังคำพูดเราจะส่งผลทำให้เกิดคดีความได้ส่วนใครที่มีคดีความอยู่แล้วเนี่ย อาจที่จะต้องยืดเยื้อนะ ยังไม่ได้ถูกตัดสินหรือยังไม่ได้ ฟันธงว่าคุณจะชนะหรือคุณจะแพ้มันอาจจะยืดเยื้อหลายศาลเพราะฉะนั้นอ่ะยังไม่จบง่ายๆสำหรับคนที่มีคดีความส่วนสำหรับสิ่งที่ทุกข์ใจสำหรับ ชาวราศีพฤษภคือคำพูด คำพูดที่ไม่ได้ระมัดระวังคิดเร็วพูดเร็วมันจะส่งผลให้คุณเดือดร้อนโดยเฉพาะเดือดร้อนแล้วเป็นคดีความได้ด้วยต้องระวังด้วยนะอะไรที่ไปพูดแล้วไปแบบ เหมือน ไปหมิ่นประมาทคนอื่นอย่าไปพูด อย่าไปพูดกับบุคคลที่สามนิ่งไว้ในใจหรือคุยกับคนที่คุณไว้วางใจได้แค่นั้นพออย่าไปคุยกับคนในที่ทำงานหรืออย่าไปคุยกับคนในจุดที่ตรงเขารู้จักทั้งเราเขารู้จักทั้งอีกฝ่ายจะส่งผลเดือดร้อนให้ขอบคุณแน่นอน เพราะฉะนั้น สำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ ใครที่ไปพูดอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ไปพูดไปบอกไปแก้บนหรือไม่ก็ไปจุดธูปบอกท่านว่าที่พูดเอาไว้รับปากเอาไว้แล้วไม่ได้ทำสาเหตุจากอะไรแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะจบคำพยากรณ์แล้วค่ะใครที่สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนไม่ใช่โคโคโลโนขออภัยค่ะศาสตร์ไพ่มหัศจรรย์โดมิโนนะคะ ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ add ไลน์ส่วนตัวมาก็ได้ใครสนใจอยากที่จะดูดวงที่เป็นดวงของตัวคุณเองเลยนะคะก็ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูได้สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ